ก็ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คนดูทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับ สี่ วี สี่ นะครับ สุ่มห้องนะครับ ตาเดียวพอนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะชวนมาเล่นนะครับ ใครที่จะแบบอยากเล่นอะไรแบบเนี้ยใครที่แบบจะอยากเล่นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เริ่มไปเลยนะครับ อ่าเข้าเกมนะครับ ตาแรกผมขอใช้เป็นปืน จี สิบแปด ครับ ผมไม่ค่อยชอบใช้ปืนสองชาร์จนะครับ มันรู้สึกแบบไม่ค่อยได้ฟิลนะครับ ไม่ค่อยได้อารมณ์เท่าไหร่พอมาตาแรกแม่งก็ออกเลยนะครับ เข้ามาแล้ว ต้องขออภัยนะครับ มาถึงผมก็ไก่นะ
First blood.
นี่นะครับ เขาก็มันมาก นี่ เดี๋ยวตาต่อไปไม่พลาดนะ อันนี้แค่นั้นแค่แบบลองมาเชิงตึงเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูฉากต่อไปนะครับ
Double kill.
ผมใช้เป็น skill อาโลบนะครับ ผมใส่มา นี่มาแล้วครับ ตาแรก
First blood.
เอาตาแรกมีคนล้มหนึ่ง เพื่อนเพื่อนล้ม อยู่ไหนหนึ่งตัว
Double kill.
ยังกระโดด ผมยังหนีกระโดดแบบติดกำแพงอยู่นะครับ กระโดดหยิงหยิงเป็นจิงโจ้เลย ผมเล่นบ่อย
Triple kill.
ผมไม่ใช้แล้วนะครับ Desert เอาต่อไปผมขอใช้เป็น ต่อไปผมจะใช้เป็น Kingfisher นะครับ เป็นปืน มานานแล้วนะครับ เป็นปืนใหม่ที่แบบมานานมากนะ นี่นะครับ แล้วจะมาดูกันเลยนะครับ หัวไปหนึ่งเม็ดขอ มันตุ๋ยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับดูนะครับ
First blood.
เดี๋ยวดูเพื่อนนะครับ ผมผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลยนะครับแต่ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชม
Double kill.
ได้เห็นแบบเหมือนฝึกฝนนะครับในตัวด้วย
Triple kill.
เพื่อนแบกล้วนๆเอาจริงๆอะ ปืนไหนนะครับมันก็ดีหมดเอาเป็นความเป็นจริงนะ แต่ผมอะเล่นเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เออเดี๋ยวผมจะ stream สดแบบลองเปิดไมค์ดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะลองดู เผื่อแบบผมแบบเป็นนักยูทูบเบอร์ อ๋อ ผมผมทำได้แล้วท่านผู้ชม
First blood.
เอ้า ก็ตุ๋ย เอ้าแล้วมันก็ตุ๋ยท่านผู้ชม ผมก็อย่างเงี้ยแหละ อยู่อย่างเงี้ยแหละ
Double kill.
เอาอีกตาดีกว่ามั้งท่านผู้ชม นะ ผมว่าเอาอีกตาดีดีดีเหมือนกัน ตาเดียวด้วยเหรอมั้ง
Double kill.
เสียงมันอาจจะรบกวนนิดนึง ท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะ เมื่อก่อนผมก็ทำทำคลิปแบบนี้นะครับ แต่ผมลบไปหลายคลิปเลย ผมมีแต่งภาพมีทำอะไร ตัดต่อ แต่ผมไม่ค่อยอยากทำแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนมาแบบสตรีมนี่ เสียงกระสุน ฟุบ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 เสียง
First blood.
โอ้ระเบิด โอ้ ผมผมบอกแล้วผมแบบ ถ้าเป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็น่าจะเบื่อ พวกพวกระเบิดอะ เดี๋ยวรอดู ถ้าใครแบบชอบหรือเป็นแบบเป็นกำลังใจก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครจะมาเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะครับ แต่ผมไก่นะครับ คือแบบบางทีมันก็ฟุกนะครับ มันก็เข้าหัว
Double kill.
นี่ ชนะเฉย เรื่องนี้เพื่อนอาจจะแบก แต่ผมก็ไม่ได้หวังนะว่าจะให้เพื่อนแบก บางทีแล้วผมก็จะทำด้วยตัวเอง แต่จะทำได้ได้ไงเนาะ เพื่อน ท่านผู้ชม ผมไก่สักขนาดนี้ โอ้ เกือบไปแล้วท่านผู้ชม
First blood.
นี่ เอ้า ดูดิท่านผู้ชม แต่ผมยิงด้านหน้าด้านหลังตุ๋ย ผมยิงด้านหลังด้านหน้าตุ๋ย แต่ผมได้สองคิวท่านผู้ชม เพื่อนอาจจะซ้ำศพให้ผมก็ได้ ต้องขอบคุณเพื่อนด้วย
Double kill. Triple kill.
ไม่รู้ว่าใครจะชนะ แม่งสูสีกันชิบหายเลยท่านผู้ชม
Need equipment.
ผมไม่ค่อยอยากจะเปิดไมค์นะครับท่านผู้ชม เพราะแบบมันเสียงมันรบกวนเยอะเลย แต่แต่เพื่อคลิป นะครับ อี น่ะเพื่อนเหรอ
First blood.
แต่ก็ดีละ เพื่อนช่วยเรา เออ กระโดดหยุงหยงจริงๆโต้ ท่านผู้ชมผม โอ้ my god เอาละ ตาย
Double kill.
มันชนะท่านผู้ชม แสดงความยินดีแล้วนะกับศัตรูที่แบบนักลุม แต่ผมก็ว่าไม่ได้หรอก ก็มันแล้วแต่แก๊งบางมันอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ บางทีผมอาจจะคิดไปเอง คลิปนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ